ผ้าถุงผ้าไทยค่ะผ้าถุงผ้าไทยลายลิซ่าสีกรมผืนนี้นะคะคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้เลยจ้ะราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะสั่งซื้อผ้าแล้วก็บอกว่าให้ทางร้านเราตัดให้ด้วยนะคะคุณลูกค้าขา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทสวยๆแบบนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจนะอยากสั่งตัดนะคะผ้าถุงนะคะกระโปรงกับร้านแม่มะลิผ้าไทยคุณลูกค้าขาวันนี้นะคะที่นุ่มสวมใส่อยู่จะเป็นกระโปรงหางปลากระโปรงหางปลาค่ะคุณลูกค้าขานำมา match กับเสื้อสีชมพูบานเย็นคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้คือเห็นไหมเราแมทมาด match กันได้เลยนะคะคุณลูกค้าขากระโปรงนะคะเป็นสีชมพูกะปิเนาะผ้านะคะผ้าฝ้ายหมักโคนนะคะลายลิซ่าสีชมพูกะปินำมา match ใส่กับเสื้อสีชมพูบานเย็นเห็นไหมคะคุณลูกค้าขา match กันได้นะคะคุณลูกค้าขาใส่ match ใส่ได้แบบนี้เลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะสามารถสั่งซื้อได้สามารถสั่งซื้อผ้าไปตัดเองก็ได้ผ้าราคาชิ้นละหกร้อยเก้าสิบบาทมีสีกรมสีชมพูบานเย็นรวมไปถึงอีกหลากหลายสีเดี๋ยวนุ่มจะพาดูพาชมเพิ่มเติมเนาะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะบอกว่าตัดผ้าถุงให้ด้วยตัดกระโปรงหางปลาให้ด้วยได้เลยจ้ะพี่จ๋าขอเพียงแค่คุณลูกค้าทราบรายละเอียดไซส์นุ่มใส่เอวสามสิบสะโพกสี่สิบความยาวนะคะอยู่ที่สามสิบเจ็ดนิ้วคุณลูกค้าสามารถสั่งตัดได้คุณลูกค้าสามารถสั่งตัดได้เลยนะคะคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวนุ่มตัดให้เนาะเหมือนคุณพี่นะคะคุณพี่เล็กนะคะอยู่อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีจ้าขอบพระคุณมากๆเลยนะจ๊ะพี่จ๋าพี่จ๋าบอกว่าตัดเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขออยากเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอให้หน่อยผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอนะคะจะสามารถเปิดได้แบบนี้เลยเต็มผืนแบบนี้เลยนะคะให้ดูให้ชมแบบนี้ได้เลยด้านในนะคะแบ่งเป็นสามส่วนเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าคุณลูกค้าบอกว่าสะโพกเนาะทราบสะโพกเนาะเอวสามสิบสะโพกสี่สิบเท่านุ่มเลยไซส์ M คุณลูกค้าคะความยาวผ้าถุงนะคะคุณพี่บอกว่ารับอยู่ที่สามสิบห้านิ้วได้เลยจากความยาวผ้าถุงนี้แจ้งเข้ามาได้เลยคุณลูกค้านะคะชอบใส่ความยาวที่เท่าไหร่นะคะคนเราชอบไม่เหมือนกันคนเราชอบไม่เหมือนกันนะคะอยู่ที่ความสูงและก็ความชอบส่วนบุคคลคุณลูกค้าบางท่านนะสูงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบเท่าไหร่เองแต่ชอบใส่ยาวใส่แบบสามสิบห้านิ้วสามสิบเจ็ดนิ้วก็ใส่ได้นะคะอยู่ที่ความชอบความพอใจคุณลูกค้าขาใส่ง่ายใส่สบายใส่ง่ายใส่สบายขอเพียงแค่เราใส่แล้วเรามั่นใจเราใส่แล้วเราสวยเราคิดว่าโอเคฉันชอบใส่แบบนี้ฉันใส่แบบนี้แล้วฉันโอเคแค่นั้นเองคุณลูกค้าขาแค่นั้นเองจริงๆค่ะขอเพียงแค่คุณลูกค้าทราบรายละเอียดไซส์ส่งมาให้นุ่มเลยเดี๋ยวนุ่มตัดให้นะคะคุณลูกค้าขาเหมือนพี่เล็กแบบนี้บอกว่าใส่เท่านุ่มมาแหละเอวสามสิบสะโพกสี่สิบแต่ความยาวอ่ะที่เป็นผ้าถุงป้ายแบบนี้ใส่ที่ความยาวสามสิบห้านิ้วได้เลยพี่เห็นไหมสวยไหมล่ะใส่ง่ายใส่สบายใส่ง่ายใส่สบาย หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทราคาพิเศษเนาะจากปกติ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทคุณลูกค้าคะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟให้เลยนะคะมีผ้าถุงผ้าไทยสวยๆไว้ใส่นะคะคุณลูกค้าคะเทศกาลงานบุญรวมไปถึงเดี๋ยวจะสงกรานต์แล้วนะจะได้มีผ้าถุงไว้ใส่นะคะคุณลูกค้าขาสวมใส่กับเสื้อ เสื้ออะไรก็ได้เสื้อลูกไม้เสื้อผ้าไหมเสื้อผ้าฝ้ายรวมไปถึงเสื้อ crop น่ารักน่ารักเห็นไหมเสื้อ crop น่ารักน่ารักสีขาวสีอะไรเงี้ยใส่กับสีกรมสีน้ำเงินอะไรเงี้ยได้ไหมล่ะใส่ได้เลยนะสีขาวสีครีมใส่ได้เลยพี่เสื้อ crop น่ารักน่ารักใส่ได้นะใส่กับเสื้อเชิ้ตยิ่งแบบไฮโซหรูมากโอเคไหมเนาะนะคะคุณลูกค้าคะเราสามารถ match ใส่ได้หมดนะคะตามที่เราต้องการเลยตามที่ความมั่นใจของเราที่เรามีเลยคุณลูกค้าใส่ได้เลยนะคะผ้าถุงทรงนี้เรียกว่าผ้าถุงแบบป้าย ติดตะขอผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอนะคะคุณลูกค้าขาผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอนี่ไงก็ติดชุดแรกด้านในชุดที่สองก็ป้ายมาแล้วก็ติดแค่นี้เขาเรียกว่าป้ายติดตะขอโอเคนะคะคุณลูกค้าขาผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอรุ่นนี้ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทคุณลูกค้าขานี่เลยค่ะคุณลูกค้าชื่นชอบสนใจคุณลูกค้าสั่งตัดเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าสั่งตัดเข้ามาได้เลย หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทจากปกติ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอเอวสามสิบได้เลยจ้ะนี่เลยเอวสามสิบคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้เลยค่ะป้ายอีกหนึ่งทีโอเคเรียบร้อยสะโพกสี่สิบความยาวผ้าถุงคุณลูกค้าบอกว่าอยู่ที่สามสิบห้านิ้วได้เลยจ้ะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะคุณลูกค้าคะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟเดี๋ยววันนี้จัดส่งให้เดี๋ยววันนี้จัดส่งให้นะจ๊ะคุณลูกค้าคะรวมไปถึงนี่เลยค่ะอีกหนึ่งทรงแนะนำ <laughs> อีกหนึ่งทรงขายดีคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าสั่งตัดเข้ามาเยอะมากๆอ่าเป็นกระโปรงหางปลาเป็นกระโปรงหางปลาคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจคุณลูกค้าสามารถสั่งตัดได้เลยนะคะในราคาสุดพิเศษเพียง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทสั่งซื้อผ้าไปตัดเองราคาผืนละหกร้อยเก้าสิบ บาทสั่งซื้อผ้ากับร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะได้กระเป๋าช้างด้วยนะได้กระเป๋าช้างแถมให้ด้วยนะนี่เลย ซื้อผ้านะคะคุณลูกค้าขาอันนี้สีสีเทาอมฟ้านะคุณลูกค้าขานุ่มแถมกระเป๋านะคะกระเป๋าใส่โทรศัพท์ลายช้างให้อีกหนึ่งชิ้นผืนละหกร้อยเก้าสิบบาทราคาค่าผ้าผืนละหกร้อยเก้าสิบบาทนุ่มแถมให้ฟรีนะนุ่มแถมให้ฟรีนะคะพี่ๆขาคุณลูกค้าชื่นชอบสนใจสั่งซื้อได้เลยสั่งซื้อผ้าเข้ามาได้เลยผืนละหกร้อยเก้าสิบบาทนุ่มแถมกระเป๋าช้างให้ด้วยหนึ่งชิ้นหรือว่าคุณลูกค้านะคะชอบกระโปรงหางปลาที่นุ่มใส่พี่จ๋าสั่งตัดได้ราคาสุดพิเศษเพียง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทจากปกติ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะอันนี้สีอะไรคะสีเทาอมฟ้านะ สีเทาอมฟ้ามีหลายสีเตรียม ซี เอฟ ได้เลยค่ะมีหลายสีจ้าคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าเลือกได้เลยเลือกได้เลยจ้านี่เลยค่ะเพิ่มเติมอีกค่ะอันนี้จะเป็นแบบว่าสีเหลืองแบบพาสเทลมากสีเหลืองพาสเทลนะคะคุณลูกค้าขาสีเหลืองอ่อนๆเนาะคุณลูกค้ารับสีเหลืองจ้ะ สีชมพูสีชมพูกลีบบัวสีชมพูกลีบบัวหวานหวานสีชมพูกลีบบัวหวานหวานรวมไปถึงสีแดงก็มีนะจะเป็นสีแดงแบบว่าสีแดงมะเหมี่ยวสีแดงอมชมพูไม่ได้แดงสดนะไม่ใช่แดงสดนะคะแดงพอดีสวยแดงพอดีสวยแดงพอดีใส่นะคะคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าชื่นชอบสนใจก็สั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะนี่ค่ะรวมไปถึงนี่เลยคุณลูกค้าขารวมไปถึงนี่เลยจ้ะ สีอะไรคะ สีฟ้าราชินีสีฟ้าราชินีสวยๆนะคะคุณลูกค้าขา นี่สีชมพูกะปิที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้ แล้วก็ที่คุณพี่เล็กนะคะสั่งนะคะนี่เลยค่ะ สีกรมนะคะ คุณลูกค้าขาเป็นงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหมักโคนเป็นงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหมักโคนนะคะ ทอเครื่องสองตะกอคุณลูกค้าขาเป็นงานผ้าไทยผ้าทอนะคะ คุณลูกค้าขานุ่มผิวใส่สบาย นุ่มผิวใส่สบายและที่สำคัญนะคะซักเครื่องได้สีไม่ตก ลายไม่ลอกด้วยนะ ลายไม่ลอกนะคะ ไม่ใช่ผ้าพิมพ์ลายนะคะ เมื่อเช้าก็มีคุณลูกค้าสอบถามมาอยู่ อันนี้มันเป็นผ้าทอนะพี่แต่เป็นผ้าแต่ว่าเป็นผ้าทอเครื่องแค่นั้นเองคุณลูกค้าคะใส่สวยใส่ง่ายใส่สบายราคาพิเศษราคาดีมากๆคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าสั่งซื้อผ้าไปตัดเองก็ผืนละหกร้อยเก้าสิบเนาะหกร้อยเก้าสิบบาทคุณลูกค้าก็นำไปตัดได้เลยคุณลูกค้าคะได้ตามใจเลยที่คุณลูกค้าอยากตัดทรงไหนอะไรยังไงเนาะหรือว่านะคะ ชอบงาน pattern ของร้านแม่มะลิผ้าไทยวันนี้นุ่มใส่เป็นทรงอะไรคะเป็นกระโปรงหางปลานะคะคุณลูกค้าขา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท หรือว่าจะสั่งตัดเป็นผ้าถุงเหมือนคุณพี่เล็กก็ได้เนี่ยง่ายๆสบายๆคุณลูกค้าขาสั่งตัดก็ง่าย <laughs> สั่งตัดง่ายๆนะคะกติกาง่ายๆคือหนึ่งเลยคุณลูกค้าต้องทราบไซส์คุณลูกค้าก่อนคุณลูกค้าใส่ไซส์อะไรถ้าไซส์ S อะมันจะเอวยี่สิบแปดสะโพกสามสิบแปดความยาวแจ้งมาเลยแล้วแต่คุณลูกค้าเนาะความยาวแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะแต่ถ้าอย่างมาตรฐานที่เคยตัดก็สามสิบห้าเนาะสามสิบห้านิ้วนะคะ สามสิบห้านิ้วเพราะนุ่มก็ใส่ได้นุ่มสูงหนึ่งร้อยหกสิบนุ่มก็ใส่ได้แต่ถ้านุ่มอยากใส่แบบว่าปิดตะตุ่ม นุ่มจะใส่ที่ความยาวสามสิบเจ็ดแค่นั้นเองคุณลูกค้าขานุ่มสูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรคนเราชอบไม่เหมือนกัน อยากบางทีคุณลูกค้าบางท่านบอกว่าอย่างเงี้ยมันล่ามไปมันลุ่มล่ามใช่ไหมมันลุ่มล่าม เอาความยาวขึ้นแค่สามสิบห้าได้ไหมได้ค่ะเพราะว่ามันเป็นงานออเดอร์สั่งตัดใหม่เพราะงานสั่งตัดใหม่จะตัดตามไซส์ของคุณลูกค้ารวมไปถึงคุณลูกค้าต้องโอนมัดจำ หนึ่งพัน บาทอีกสองร้อยเก้าสิบบาทเก็บเงินปลายทางหน้าบ้านได้เลยนะคะคุณลูกค้านะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่ได้ดูได้ชมได้พบได้เจอกันนะคะคุณลูกค้านะยังไงก็ฝากดูฝากชมด้วยทางร้านนะคะมีรีวิวเยอะแยะมากมายมีรีวิวสินค้าเยอะแยะมากมายหลากหลายแบบหลากหลายรายการให้คุณลูกค้าได้ชมได้ช็อปนะคะคุณลูกค้านะยังไงก็ฝากนะคะผลิตภัณฑ์สินค้าของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราไว้ด้วยนะคะชอบเสื้อสวยๆที่นุ่มสวมใส่ก็สั่งตัดได้เสื้อ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทวันนี้ตัดเป็นทรงไทยจิตรลดาสวยๆแขนยาวยี่สิบเอ็ดนิ้วคุณลูกค้าค่ะพร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งนะพร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งคุณลูกค้าคะจะส่งสินค้าภายใน เจ็ดถึงสิบ วันสำหรับงานสั่งตัด เขียนรายละเอียดชัดเจนพร้อมโอนมัดจำนับจากวันโอนมัดจำนะคะคุณลูกค้าคะ เจ็ดถึงสิบ วันแค่นั้นขอบพระคุณนะคะคุณลูกค้านะขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามเดี๋ยวเจอกันใหม่ในรีวิวต่อไปจะเป็นคุณลูกค้าท่านไหนอยู่จังหวัดอะไรก็ฝากดูฝากชมด้วยนะคะ